Like a Hellcat.
สวัสดีค่ะ เจ๊น้า พาแซ่บค่ะ นี่ทิดเสม ส.กระชายดง พริกนะ วันนี้เราไปทำ เขาเรียก ลาบกุ้ง
ลาบกุ้ง แต่ว่า ส.กระชายดงเขาเรียกว่าลาบปากอย่างเงี้ย
เนี่ย กระชายดงไม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เสื้อแสงไม่ใส่อะ อากาศร้อนไง
มันวุ่น มันว้าวุ่นครับ ช่วงนี้ว้าวุ่น ช่วงนี้ว้าวุ่น
มา ทุกคน นี่ เอาโห กินไม่อันนี้เลยอะ ชนก่อนดิ ชนมันต้องชนกันก่อน ชน จึงต้องห่อผัก
ก็จะรู้สึกว่าลำบากนิดนึงครับ กินออกสื่อนี่ก็จะต้องมากมาย
ต้องเรียบร้อย
ผักก็ยัดเป็นทั้งก้านเลยนะครับ กินเงียบไปเรียบร้อย
<laughs> เราต้องแสดงตัวตน ไม่เอาไก่มาด้วยกับบุญแล้วน่ะ ไก่อะจ๋า ลอกกัน
เนี่ย
หนูเองเนี่ยเป็นคนขังเนี่ย
มาโกโจ
ผักอะไรอะ เกาหลีอะ พ่อแก้ว ล้างน้ำไหมล่ะ
โอ้ เทปนี้ไม่ต้องออกอากาศไม่ได้หรือ
ทำไม
รู้สึกว่ากูนี่จะเก็บทรงไม่อยู่ โอ้โห
เป็นยังไง
กินกระเทียมเข้าไปที่โอ้ย ยิ่งก็เผ็ดยิ่งกระทุ้งไปเลยอะ มีใบกระท่อมแกมซะหน่อยไหม
กินมาก สันสอกระชายดงแย่แล้ว ต้องสู้ ใบนี้หอมไหมจ๊ะ คืนหอมหอมเขาเรียกใบอะไร น้ำปลาไหม วิวไปเอาน้ำปลาใส่ตัวให้ประจ่าไป น้ำปลาในบ้านเรา ท่านที่เสมสอกกระชายดงแย่แล้วจ้ะ
ผักอะไรนะ
คอส
กินผักมันหนอมนี่ฮิ
ได้ดูข่าวเปล่าแตงโม30 ล้านอะ ถ้ามีคนมาให้30 ล้านนะให้เรื่องจบถ้าหนูตายอะอยากจะเอาไหม ทำไม
เอาแค่15 ล้านพอ
เอาแค่15 ล้าน <laughs> ไม่ต้อง30ใช่ไหม
เดี๋ยวรอน้ำปลาแม่น้ำปลาไม่มาไม่กินน้ำ
มาแล้ว
ไหน
น้ำปลามาแล้ว ไม่ไหวแล้ว
มาแล้ว ต่อก็ใช้ดงขึ้นชื่อเลย
แย่สอกกระชายดงอะ น้ำปลา
น้ำปลาอันนี้น้ำปลาครับเอามาแค่โหลกว่า ท่านโกโจไม่เอาเลยไง
เอาไว้ท่านโกโจ ท่านโกโจไม่เอากินอันนี้ดีกว่า ภาพคมชัดไหมท่าน ต้องเช็คเรตติ้ง ได้แล้ว อันนี้ไม่อ่อน
อย่างเดียวกันเลย
อันเดียวกันนะ มันไปข้างนอกเลือดมันจะแข็ง
ต่างไปเฉย ตอนนี้ไม่มีเวลาคุยอะ
ว่ามา
มีเวลากิน
กินก็อะไรกินก็เผ็ด
ตอนนี้อยู่ชายแดนนะได้ยินเสียงปืนไหม ระเบิด
ใช่หรือ น้ำปลา กระเทียม
เผ็ดยิ่งกว่าพริกอีกอะ เทียมอะ ขึ้นสมองจืดเลยอะ ถ้าลองทำงานเนี่ย
ทำงาน
กดออก YouTube ไปเนี่ย โอ้โหร่วงอยู่นี่เยอะเนี่ย อะไรร่วงมาเนี่ย เนี่ย
อย่างเงี้ย หัวหอมเลย ถ้าลองเขากินไม่ได้เขาแพ้กุ้ง
ถ้าลองต้องไอ้นั้นอย่างเดียวใช่ไหมตำส้มอย่างเดียว
ตกเลย ซอยจุไหม
ซกเล็กซกเล็กก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วถ้าลองตอนนี้กินแต่ซกมก
จ๋า <laughs> เดี๋ยวจะลองแล้วไข่จกมก
ถ้าลองชอบซกมกซกเล็กไม่ชอบ
อันนี้ กินไหมไข่ลูกเวียดนามอะ
ไข่ลูกเวียดนาม
ที่มันเหมือน ไข่ข้าวบ้านเราอะแต่อันนั้นมันจะอีกหน่อยอีกอย่างอะจะใหญ่กว่า
ไม่รู้ไม่เคย
ไม่เคยไงคลิปหน้าลองไหมทันสอกระไซลง ได้จัดเลย
เป็นตัวไง
ยังไม่เชิงเป็นตัวอ่อนอยู่ แต่ก็บางลูกก็เป็นแล้วแต่เป็นยังเป็นตัวอ่อนอยู่ คลิปหน้าจัดเลย ไข่ลูกเวียดนาม ขนมจีน น้ำจีนอะ แถมปลา
เอาอีกสักตวง ก็จะลาท่านผู้ชมไป
เพียงเท่านี้
เพียงเท่านี้เพราะไม่ไหวแล้วเพล
<laughs> มาตัวนะ
เอาละ
อาตีอีกตัวนะชนกันมันต้องชน ชนเพื่อสั่งลาท่านผู้ชมไปชน
ครับนี่ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เจ๊น้ำกับทิดเสม ส.กระชายดงนะคะ จะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอคลิปหน้ากับไข่ลูกเวียดนามนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ